พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
วันนี้นะครับผมก็จะมาตอบคำถามเพื่อนๆในแฟนเพจ Facebook นะครับที่ได้สอบถามกันเข้ามานะครับ โดยที่ เพื่อนท่านนี้นะครับได้สอบถามเข้ามาครับ ประมาณว่า นะฮะตัวดิฉันน่ะจดทะเบียนสมรสกับชาวอิตาลีนะฮะและต้องการหย่า ปัญหามันอยู่ที่ว่าสามีตาบอด และเดินทางมาลำบาก ดิฉัน สามารถส่งเอกสารไปให้หย่าที่อิตาลี จะได้ไหมคะ จำเป็นต้องจดต่อหน้าทะเบียน ต่อหน้านายทะเบียนหรือไม่คะ นะครับผมนะนี่ก็คือคำถามจาก แฟนเพจท่านนี้นะครับซึ่งผมขออนุญาตแนะนำอีกนะครับว่าด้วยหลักกฎหมายแล้วนะในการหย่านะครับผม กรณีที่ท่านและสามีนะครับ ชาวต่างชาติเนี่ยจดทะเบียนสมรสกันนะครับหากเป็นการจดทะเบียนสมรสกันตามกฎหมายไทยนะครับ การหย่าโดยความยินยอมนะครับจะสมบูรณ์ก็ต่อเมื่อสามีและภรรยาได้จดทะเบียนการหย่านั้นแล้วตามกฎหมายนะครับ ประมวลกฎหมายแพ่งมาตราหนึ่งห้าหนึ่งห้านะครับดังนั้นนะครับท่านจะส่งเอกสารหนังสือหย่าไปให้สามีลงลายมือชื่อเพื่อให้การหย่ามีผลสมบูรณ์ นั้นนะครับโดยไม่ต้องจดทะเบียนหย่าต่อหน้าในทะเบียนนั้นเนี่ย ทำไม่ได้นะครับผมนะครับทำไม่ได้นะครับ จำเป็นนะฮะ จำเป็นที่จะต้องให้สามีของท่านนะครับมาดำเนินการหย่าด้วยวิธีการที่ ด้วยวิธีการเนี่ยมาจดทะเบียนหย่าต่อหน้านายทะเบียนนะครับหรือพนักงานทูตนะครับหรือกงสุลไทยนะครับเพื่อให้การหย่านั้นมีผลตามกฎหมายต่อไปนะครับผม ก็ต้องฝากกันไว้ด้วยนะครับอาจจะต้องลงทุนนิดหน่อยนะครับลงทุนยอมเหนื่อยหน่อยมาเพื่อที่จะทำการหย่านะครับผมนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับการตอบคำถามของแฟนเพจท่านนี้นะครับท่านใดที่มีคำถามก็สามารถที่จะสอบถามเข้ามาทางแฟนเพจหรือโทรมาหาทนายความโดยตรงได้เลยนะครับทางเรายินดีช่วยเหลือทุกท่านครับ ส่วนครั้งหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นผมก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับหากใครคิดว่าเป็นประโยชน์นะครับผมก็ฝากกดไลค์นะครับกด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ